ในส่วนของมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับก็มาจากกรุงเทพมหานครเลยทีเดียว เพื่อมาช่วยเหลือพี่น้องชาวมูโนะนะครับทางมูลนิธิปอเต็กตึงครับร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์ผู้ประสบภัย
ครับ
สิบสี่ จังหวัด และมูลนิธิเซิงหมู่เออเซิงหมู่ทานน้ำใจสุไหงโกลกนะครับเปิดจุดรับลงทะเบียนเยียวยาผู้ประสบภัยมูโนะจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิด ที่โรงเรียนบ้านมูโนะตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส มูลนิธิปอเต็กตึงกรุงเทพ ร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์ผู้ประสบภัย สิบสี่ จังหวัด และมูลนิธิเซิงหมู่ทานน้ำใจสุไหงโกลก ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุโกดังดอกไม้เพลิงระเบิด ที่ตำบลมูโนะมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา พร้อมเปิดรับลงทะเบียนผู้ประสบภัยของมูลนิธิปอเต็กตึง และมูลนิธิสงเคราะห์ผู้ประสบภัย สิบสี่ จังหวัด เพื่อรับเงินช่วยเหลือ โดยให้นำหลักฐานสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ กรณีเป็นผู้มารับแทนต้องเป็นญาติของผู้ประสบภัยเท่านั้น ส่วนผู้ประสบภัยที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนราษฎร์ในพื้นที่ประสบภัย เช่นผู้เช่าบ้านให้ไปขอเอกสารรับรองจากองค์การบริหารส่วนตำบลมูโนะมายืนยัน ซึ่งการช่วยเหลือก็จะมีการมอบเงินให้รายละ สี่พัน บาท ดังนั้นถ้าเกิดในทะเบียนบ้านเนี่ยมีชื่อกี่คนนะครับ ทางมูลนิธิเขาก็จะมอบให้กับทุกคนให้ได้รับเหมือนกันเลย
ส่วนผู้บาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเกิน สาม วันนะครับ ให้นำใบรับรองแพทย์มายืนยันจะได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทนะครับ ส่วนกรณีเสียชีวิตให้ญาตินำใบมรณบัตรมาติดต่อรับเงินสงเคราะห์รายละ สองหมื่นห้าพัน บาท ทางด้านของนายวิชิตชาติอุดมลาภเจริญกิจ หัวหน้ามูลนิธิเซิ่งหมู่ทานน้ำใจสุไหงโกลกกล่าวว่าความช่วยเหลือดังกล่าวนะครับเป็นความห่วงใยของมูลนิธิที่ต้องการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ตำบลมูโนะ โดยได้เตรียมงบประมาณกว่า สิบ ล้านบาทครับ และวันนี้ครับ แปด สิงหาคมจะเป็นวันสุดท้ายของการเปิดรับลงทะเบียน และมีกำหนดมอบเงินในวันที่ เก้าถึงสิบ สิงหาคมนี้นะครับ ที่โรงเรียนบ้านมูโนะ ทางนี้ทางมูลนิธิขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกคนทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้นะครับ